เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ B17 Channel นะฮะก็ช่วงนี้หายไปนานเลยนะฮะประมาณ 1 เดือนนะฮะก็ต้องขออภัยเพื่อนทุกคนนะฮะ แล้วก็กลับมาในวันนี้นะฮะกลับมาหลังจากที่ มีการ re-rank แล้วนะฮะก็ ลงมาอยู่แพลทินัมนะฮะซึ่งมันมีประเด็นนะฮะซึ่ง ช่วงนี้ผมเห็นเพื่อนๆ บ่นกันหลายๆคนนะฮะเรื่องฮีโร่ ไฟสาย assassin ตัวหนึ่งนะฮะที่แบบ โอ้โหแม่งโกงจัดวะเมื่อไหร่จะโดน nerf สักที นะซึ่งผมเนี่ยลงมา rank Plat ยังไงเจอแน่นะฮะด้วยประสบการณ์นะฮะเจอประมาณ 70-80% นะฮะเนี่ยอย่างตานี้ก็เจออีกแล้ว นะฮะด้วยการที่ผมเล่น roam มาก็เป็นตำแหน่งหลักเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำนะฮะตัวที่สามารถนะ ทำลายจังหวะของ Quillen ได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะฮะซึ่งก็คือมีน่านั่นเองนะฮะก็เป็น ฮีโร่ที่ราคาถูกมากๆเลยแค่เท่าไหร่อ่ะ2,999 เหรียญปะเอ้ย2,888 เหรียญปะผมจำไม่ได้นะซื้อมานานมากๆแล้ว นะฮะก็เป็นฮีโร่ตัวนี้ผมว่า เท่าที่เล่น roam มานะฮะหลายๆตัวนะฮะ ผมคิดว่ามีน่าเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายจังหวะ หรือว่าเอาเรียกง่ายเลยตัวแก้ทาง Quillen ได้ดีมากๆนะฮะ เทียบกับตัว roam ทุกตัวแล้วนะ เพราะว่ามีน่าเขามี skill ในการขัดจังหวะเนี่ย ถึง2 skill นะฮะซึ่งตัวอื่นก็มี นะฮะแต่อย่างเช่นตัวอะไรดี ตัว ตีมี่ก็มี2 skill นะฮะแต่ว่ามัน ใช้ค่อนข้างยากแล้วว่า skill 1ของมันเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำให้มัน stun นานขึ้นนะฮะส่วน skill ที่2ของมันนี่ก็ต้องเล็งเป้าถ้าเล็งไม่ถูกก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไร นะฮะซึ่งมีน่าเนี่ยผมคิดว่า skill 2กับ skill ulti มันเนี่ย นะฮะมันสามารถทำลายจังหวะ Quillen ได้ประมาณ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ 100% นะครับ นะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นแล้วกันนะฮะว่า วันนี้ผมจะทำได้ไหมนะฮะจะทำอย่างที่พูดได้ไหมนะฮะ โอเค เริ่มเกมมาก็เดี๋ยวเวทก่อนฮะ เอานี่ไงโดนหนึ่งศพแน่นอนโอเคย้อน ยังไงโอเคครับเพื่อน ซึ่งการที่เราลงมาแรงแพลทินัมนะฮะอย่างไงก็หนีไม่ได้ครับเพราะว่ามันแบนไม่ได้เนาะ ย้อนยังไง โอเคครับได้ buff แล้วก็กลับนะฮะเราก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเราอย่างไงก็ต้องเจอ ถ้าเมื่อเราเจอเนี่ยเราจะหาอะไรมาแก้ทางมันให้ได้อ่ะหือจะตายว่ะถอยก่อนมันมาแล้วคิวเลนมันจะมาเอาคืนเราแล้ว โอ้ยเพื่อนยังสวยเมื่อกี้นี้ นะอย่างที่บอกไปนะฮะว่า มันเป็นฮีโร่ที่ patch เนี้ยมันค่อนข้างที่จะโกงมากนะฮะเอาอุ้ยทุบโดนทุบเฉยเลย ก็เจอบ่อยครับเจอคือแน่นอนเพื่อนๆประมาณ10ตาที่ผมนับมานะ10ตาผมไปเจอ Quillen เนี่ยประมาณ 7-8 ตาเลยนะ เดี๋ยวยังไม่มีช็อตสวยๆมาให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวเราน่าจะรอสักประมาณกลางๆเกมหน่อยนะเพราะช่วงนี้ ของก็ยังไม่มี นะฮะ เราก็ไม่มีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปทำหน้าที่ของเราต่อนะฮะก็คือเดินเปิด map ให้เพื่อนเนาะ Quillen อยู่ข้างบนนะฮะ ทันโอ้โหไม่ทันจะเข้ามา ป่วนมันซะหน่อย นะครับพยายาม เดินเปิด map ให้เพื่อนบ่อยๆนะฮะ เราจะได้รู้ตำแหน่งนะครับว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะฮะ โอเคอุ้ยข้างบนว่ะเดี๋ยวเรา ข้างบนคงปล่อยเพื่อนครับเราเอามังกรดีกว่า ยอนจะขึ้นมาเว้ยโอเคแบทแมนเขาโซนอยู่นะฮะ โอเคได้มังกรแล้ว คุ้มครับคุ้มอยู่ นะฮะแลกชีวิตเพื่อนชีวิตหนึ่งนะฮะแล้วก็เราได้มังกร ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยแหละ โอเคครับเนี่ย ตำแหน่งโรมนะฮะก็พยายามมาช่วยกลางเคลียร์ creep นะฮะเขาจะได้ไปช่วยเพื่อนที่เลนอื่นได้นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงชึบไม่ถึง ระยะไม่ถึง ช่วยเพื่อนก่อนเร็ว เอาสกัดยังไงสกัดอุ้ยโดนโอเคครับสกัดเข้าไปแล้วครับ นี่ตัวนี้แหละ ไม่ทันว่ะเอาแล้วเพื่อนโดนข้างหลังชิบหายแล้ว ปาดสวย ไม่ทันครับหลุดตำแหน่งนะเมื่อกี้นี้ อ้าวได้ข่าวว่าเปรี้ยวได้ข่าวว่าเปรี้ยวเหรอได้ข่าวว่าเปรี้ยวเหรอฮะเอ้าโอ้โหยอน โอ้สาค่าคิวเลนได้ เนี่ยครับคือคิวเลนเขาจะมาล้วงเราไงแล้วพอดีเรามี skill ทำลายจังหวะเนาะ เมื่อกี้หลุดตำแหน่งครับอันนี้ผมผิดเองนะฮะหลุดตำแหน่งพอดีไม่ได้คุมตัวหลัง นะฮะกะไปเดินชนให้เพื่อนนะว่าเห็นสกัดเขา ถอยกลับไปแล้วเนาะ ทำให้ป่าเราตายเลยเมื่อกี้นี้ โอเคครับในเมื่อมันอยู่ถึงช่วงเนี้ยช่วงประมาณ กลางเกมแล้วเดี๋ยวเราเดินคู่กับป่าเลยฮะ นี่นะสุดยอด พยายามเดินเปิดแมปให้ทีมให้ตัว jungle เราได้รู้นะฮะว่าตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่แถวไหนกันบ้าง นี่ยอนเอายากครับยอนเขารู้สึกว่าจะเล่นแบบ play safe เนาะ อยู่แต่ในป้อมนะฮะมัน แต่ได้นะเนี่ยอยู่3ตัวเนี่ย ได้นะ เนี่ยยอนใช้ skill หมดแล้วด้วยครับเราสามารถได้ป้อมได้ โอเค แล้วมังกรเล็กเกิดครับ โอ้โห นำมังกรว่ะ เราเดินตามป่าครับ อ้าวแล้วบนโดนไปช่วยบนก่อนลืมดูบนเลยเมื่อกี้นี้ ทันไหมเนี่ย โอ้เพื่อนยื้อให้เราตั้งนานตั้งนานเราไม่เห็นไง เอาดิมางี้ก็เรียบร้อยดิโดนแน่นอนเราอะโดนแน่นอน อุ๊ยเจ็บได้อยู่สวย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มา เพื่อน ต้องงั้น คิวเลนไม่ออกเลยว่ะเอาสกัดมาซะงั้น ใส่เกาะครับไม่กลัว ไม่กลัวอุ้ยคิวเลนมาดึงมาให้เรา นี่โอ้โหไม่ทันแล้ววะ ตายห่าแล้วมันแก้ทางไงวะเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนเยอะเหลือเกิน สวยนารยา คิวเลนเขาเล่นฉลาดนะฮะเขา ออกมาในช่วงจังหวะสุดท้ายเลยเนาะ ก็เนี่ยครับเมื่อกี้เขาจะลวงเพื่อนเราเนาะเราก็สามารถทำลายจังหวะเขาได้นะถ้าเรามีเลือดเยอะกว่านี้ผมคิดว่า น่าจะทำอะไรมากกว่านี้นะเพราะเมื่อกี้มันตายไวไปหน่อยฮะเลือดเหลือน้อยโอเคเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็เดินมาเช็คนู่นเช็คนี่นะฮะ เดินมากันบูให้ แต่เมื่อกี้ ulti ก็ฆ่าได้อยู่นะ นี่ไง Quillen มา ชิบหายละเพื่อนโดนแน่นอน นี่ครับ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันทำลายจังหวะได้ไงถ้าเมื่อกี้ถ้าเราไม่กด ulti นี่เพื่อนเราตายแล้วเนี่ย เรายั่วมันมาฮะ นี่แน่เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเพื่อนมาเพื่อนมาโอ้ยมี ulti โอ้ชิบหายแล้วไม่น่ารอดเฮ้อ ไม่รอดครับ เฮ้ย ulti มันรีไวจังวะไอตัวเนี้ย ไอเซฟิล่าเนี่ยมันเหมือนมันเพิ่งใช้ไปแบบเองนะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เปรียบเยอะอุ้ยได้เปรียบเยอะมากเลยนี่หว่านี่ผมเล่นไปผมก็ลืมดูเนี่ยนี่เราได้ tower เขาไปประมาณ 1 2 3 4 ได้ tower ไป4 tower นะฮะแล้วก็ เสียมังกรไปแค่ตัวเดียวเนาะ โหเกมค่อนข้างได้เปรียบครับอย่างนี้เรา น่าจะเดินได้ยาวๆล่ะ โอเคครับแล้วเพื่อนเอาคองละ โซนก่อนโซนให้เพื่อนก่อนฮะ ถ้าโดนแบนเมื่อกี้นี้น่าจะตาย โซนครับตอนนี้อยู่ในช่วงโซนนะฮะโอเคตอนนี้เพื่อนมาโซนให้เราแล้วครับเดี๋ยวเราก็ มาแทงให้ทาง jungle เรา หายหมดนะตอนนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม เราสามารถดึง buff ของเขามาแล้วโซนให้เพื่อนได้นะฮะดึงมาปุ๊บเราค้ำหน้าเลย ผมคิดว่ายังไง Quillen ไม่น่าจะสู้เราได้เมื่อกี้นี้ โอเคครับด้านบนฮะตอนนี้เดี๋ยวเดิน นี่แน่เอาดิ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตรงกลางมังกร <laughs> คุ้มครองมังกรกันเร็ว เฮ้ยไม่ถึงสกัดมานี่ นั่นแหละ เพื่อนเพื่อน โอ้ยยิงไป2 เมตร เจ็บเลยอ่ะ เนี่ยพยายามค้ำให้เพื่อนครับ ค้ำด้านหน้า สวยๆเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอา tower นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวผมอยู่ในป่าก่อนเผื่อ Quillen ออกมาเนาะจะได้เข้าไปช่วยทัน โอเค ได้ละ เดี๋ยวคงถอยไปเอามังกรครับ อุ๊ยนาตยา โอ้โหเรียบร้อยครับไม่ได้ดู เมื่อกี้เพื่อนเราแหลมเกินไปไม่เป็นไรก็ถือว่าโซนให้เนาะ เกมค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ แต่ score kill ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะเพราะว่า คนที่เขาอยู่ rank พวกนี้เขาก็มาจาก con กันทั้งนั้นแหละฮะ เพราะรีมาก็เนี่ยอยู่ Plat อยู่ ส่วนมากจะอยู่ Plat กันทั้งนั้นเลย นะซึ่งเกมมันก็ค่อนข้าง จะตึงหน่อย แต่เกมนี้ก็โอเคครับเกมนี้ไม่ตึงมากเท่าไหร่ ครับมีโอกาสก็พยายามเคลียร์เลนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินคู่กับ ทาง carry เรานะฮะ อ้าวยังไงยังไงอ้าวดึงอุ้ยดึงไม่โดน อุ้ยกูชิบหายแล้วสกัดมาโดนสะบัด สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ย ดีนะไม่โดนเอาย้อนมาดิย้อนมา ไม่ถึง เรียบร้อยครับได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ป้อมแล้วฮะ มีน่า บิงไปไหนเรียบร้อย carry ฟรีนี่เจ็บเจ็บจริงๆ ไปไหน quillen ไปไหน quillen ไปไหนแล้ว โอ้ยไม่ถึงว่ะโอ้ quillen ไปล้วงเพื่อนเราฮะ นี่นะดึงกลับมาเรียบร้อยฮะ นี่ครับพยายามทำลายจังหวะ quillen ให้ได้แค่นี้ก็ชนะแล้ว เพื่อนเพื่อนโหเพื่อนโคตรโหด ยิงป้อมแบบฟรีๆเลยฮะไม่มี creep เข้าด้วย เคก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะสำหรับการเล่นมีน่านะซึ่งมันเป็น roam ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถ เอาไว้ทำลายจังหวะหรือว่าเป็นตัวแก้ทาง quillen ได้ดีมากๆเลยนะฮะแต่เราต้องยืนตำแหน่งดีๆนะ อย่าพยายามหลุดตำแหน่งเหมือนตอนแรกที่ผมหลุดไปนะฮะพอรู้แล้วว่าเราเฮ้ยเรายืน ตำแหน่งไม่ดีว่ะ ตอนหลังผมก็เริ่มปรับแล้วนะฮะเริ่มปรับมายืนกับ carry หรือว่ายืนคุมแนวหลังให้เพื่อนนะฮะ งั้นก็พยายามยืนตำแหน่งให้ดีนะฮะอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะฮะอย่าพยายามให้เพื่อนเราโดนล้วงอ่ะยิ่ง quillen มันยิ่งฆ่าได้เท่าไหร่มันก็ยิ่งเก่งเท่านั้นนะฮะเพราะ skill เขาจะเหมือนบัตเนาะมันจะรีตลอดเขาจะไล่ฆ่าได้ตลอดเลย นะฮะไงก็ฝากไว้สำหรับคนเล่นโลมมิ่งนะฮะยังไงก็ ตัวนี้ก็โอเคผมว่า เป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับการ กันในแนวหลังนะฮะโอเคยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะฮะจะเป็นคลิปอะไรนะฮะไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ